การพัฒนาคนด้วยการผ่านประสบการณ์คุณภาพ เพื่อญาติเข้าใจนะครับ จะขอยกตัวอย่างครับ เป็นภาพชัดเจน นึกภาพครับ จะเป็นตัวท่านเองก็ได้ หรือใครก็ได้ครับ สักคนหนึ่ง ซึ่งวันนี้ครับ อยากที่จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ทั้งร่างกายและจิตใจ มีกล้ามเนื้อที่ดี มีร่างกายที่ดี ใส่ใจ ให้กำลังใจ พาตนเองครับ ไปผ่านกระบวนการบางอย่าง เช่นไปออกกำลังกาย ไปเข้าฟิตเนส ไปศึกษาในเรื่องของการกินการอยู่ การนอนหลับพักผ่อน เป็นระยะเวลาหนึ่ง มีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่ดี ไว้ไว้ใช้งานไปอีกนานเลยนะครับ หัวใจก็คือเมื่อคนเราเนี่ยไปทำอะไรบางอย่าง ที่มันจะส่งผลดี ผมเรียกสิ่งนั้นว่าประสบการณ์คุณภาพครับ เพื่อให้เข้าใจเพิ่มขึ้นไปอีก อยากให้นึกภาพที่สองครับ ที่ทุกวันนี้ครับ มีสสส น่าจะเป็นส่งเสริมสุขภาพนะครับ ฟิตเนสต่างๆนะครับ มีสื่อต่างๆที่บอกว่ากินอยู่แบบนี้แหละ สุขภาพจะดี ออกกำลังกายแบบนี้แหละ จะดี มีสถานที่รองรับคนที่สนใจในเรื่องการดูแลสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจ แปลว่าการที่ผมเองนะครับ บอกต่อวิดีโอนี้ไปทุกวันครับ จะเริ่มมีญาติที่มาสนใจในเรื่องของการทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ในเรื่องของการพัฒนาบ้านเมือง จะพัฒนาครอบครัว จะพัฒนาตนเอง เริ่มที่การพัฒนาคนนี่แหละ คนในครอบครัว คนในสังคม ซึ่งสิ่งที่ง่ายที่สุดนะครับ แล้วได้ผลอย่างชัดเจนก็คือการสร้างกระบวนการหรืออะไรก็แล้วแต่มาให้คนผ่านเนี่ย ผมเรียกว่าประสบการณ์คุณภาพ นึกภาพที่คนเราผ่านประสบการณ์คุณภาพ แล้วเข้าถึงคุณค่าของดีในตนเอง จะเป็นคุณสมบัติต่างๆ งอกงามขึ้นมานะครับ เป็นทักษะ เป็นฝีมือ เป็นนิสัยดีๆ เพิ่มขึ้นมาในตัวเรา ในคนในครอบครัวของเรา แล้วไปสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ให้ดียิ่งขึ้น และแนวทางนี้ครับ คนอยากมีสุขภาพดีก็มีสถานที่ออกกำลังกาย มีฟิตเนส มีเทรนเนอร์ ในอนาคตก็จะมีวิทยาการที่ดีสำหรับสร้างประสบการณ์ที่มีคุณภาพ ให้คนเราเข้าถึงคุณค่า และไปพัฒนาสิ่งต่างๆ ถึงตรงนี้ครับ อยากชวนพวกเราไปนึกภาพที่สี่ เป็นภาพรางวัลมากมายที่จะเกิดขึ้น แน่นอนครับ วันนี้มันไม่เท่าไหร่ เป็นแค่วิดีโอ แต่ในวันข้างหน้าที่ญาติชาวไทยได้รับข่าวสารนี้ จะมีบางคนครับ ที่สร้างประสบการณ์คุณภาพที่ได้ผลในการพัฒนาคนให้ดีขึ้นมาจริงๆ ภาพนี้แหละครับ จะเป็นภาพที่ตัวเราที่มีคุณภาพพอประมาณแล้ว อยู่ในครอบครัวที่สมาชิกครอบครัวมีคุณภาพ นึกภาพครับ ที่สมาชิกของสังคมในระดับต่างๆ จะเป็นอำเภอ จังหวัดหมู่บ้าน ที่มีผู้บริหารจัดการเป็นผู้นำนะครับ พร้อมทั้งสมาชิกที่ผ่านประสบการณ์คุณภาพไปถึงจุดที่คุณค่าต่างๆ และคุณภาพด้านต่างๆ งอกงามขึ้นมา มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ จะเกิดการพัฒนาแบบฟึบฟึบฟึบ มันจะก้าวกระโดดขึ้นไปนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะคนเราไม่ คือสิ่งที่ด้อยคุณภาพ สิ่งที่ความเข้าใจผิดการคดโกง มันก็จะค่อยๆลดน้อยเลือนหายไป สิ่งดีๆต่างๆก็จะเพิ่มขึ้น ผมไม่ได้บอกว่าสังคมจะต้อง งดงามดีไปหมดในทุกๆด้าน แต่การที่เราทำให้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยค่อยๆลดลง จากตัวคน จากจิตใจของคน แล้วการที่มันจะเกิดขึ้นง่ายๆ อยากให้พวกเรานึกภาพที่ห้าอย่างชัดเจนครับ ก็คือภาพที่ตัวผม กำลังบอกเล่าให้พวกเราฟังอยู่ในตอนนี้ การที่ท่านกำลังฟังอยู่ตอนนี้ครับ ผมจะขอโอกาสต่ออีกสามวิดีโอครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่เจ็ด ต่อไปก็แปด เก้า สิบ นะครับ เพื่อที่จะบอกเล่าให้เห็นว่า ประสบการณ์ที่มีคุณภาพจะมีจุดเริ่มต้นยังไง มันจะมีจุดที่จะช่วยให้เราเปิดช่อง ให้ทุกวินาทีของเราเนี่ยรับประสบการณ์คุณภาพได้ยังไง เราจะทำเป็นกิจการได้ยังไง นึกภาพที่มีกิจการในเรื่องของการเพาะเห็ดเกิดขึ้น จากนั้นครับมีคนที่ทำเป็นสื่อตำราขึ้นมา มีแหล่งเรียนรู้ในการเพาะเห็ด มีทีมงานที่จะไปช่วยสร้างโรงเรือน ส่งเสริมให้ชาวบ้านเนี่ยเพาะเห็ดกันได้ขึ้นมาในสังคมต่างๆ จนคนที่เพาะเห็ดได้ดี สามารถที่จะไปสอนคนอื่นในการเพาะเห็ดได้อีก แต่นี่มันไม่ใช่แค่การเพาะเห็ด แต่มันคือการพัฒนาคนที่ได้ผล พร้อมกับคุณภาพทั้งปวงที่งอกงามขึ้นมา ที่จะกระจายไปอยู่ในกลุ่มคนไทยต่างๆครับ มันจะเป็นลักษณะที่คนไทยเนี่ยสามารถช่วยกันให้ไปเข้าถึงคุณค่าคุณภาพสิ่งดีๆต่างๆนะครับ สิ่งดีๆต่างๆก็คือคนเรา เป็นคนไม่ไม่ไม่คิดจะทำร้ายตนเองและคนอื่นนะครับ เป็นครอบครัวที่คนเราเข้าใจกันได้ดี สามารถที่จะทำห้องนอนให้สะอาด ทำบ้านให้ มีปัจจัยในการกินอยู่นะ พูดง่ายๆเป็นอาหารเป็นอากาศที่ดีช่วยกันครับ กระจายไปครับ เกิดเป็นภาพแบบอย่างการทำงานและใช้ชีวิตที่ดี เกิดเป็นกระแสครับ เป็นพลังดึงดูดของการใช้ชีวิตที่ดี อยากให้นึกภาพตรงนี้ว่าท่านกำลังฟังข้อมูลเหล่านี้อยู่ สิ่งนี้มันเป็นแค่คำพูด แต่การที่พวกเรากรุณา บอกต่อไปนะครับ โดยไม่คิดมาก จะเริ่มมีคนคิด จะเริ่มมีบางคนที่ทำ จะเริ่มเป็นแบบอย่างของการ จงใจพาตัวตัวเองนะครับ ไปผ่านประสบการณ์คุณภาพจริงๆ แล้วจะเกิด ศูนย์ เกิดสภาพ เป็นการอำนวยความสะดวกให้คนเดินผ่านเข้ามา แล้วเกิดเป็นคนที่เก่งดีใจบุญขึ้นมาจริงๆ นึกภาพที่คนเก่งดีใจบุญเหล่านั้น มารวมตัวกันเป็นครอบครัว เป็นสังคมนะครับ นึกภาพที่กระแสคนที่ผ่านประสบการณ์คุณภาพเนี่ย เราได้ผู้นำในระดับต่างๆ ผู้บริหารจัดการในระดับต่างๆ ที่มีคุณภาพ มันคือรางวัลครับ แล้วสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ครับ ผมไม่ได้เก่งครับ แต่คนที่เก่งที่พร้อมจะมารวมตัวกันสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ อาจจะมีกระจายอยู่แล้วในประเทศไทย แต่ทั้งหมดครับ เราจงใจที่จะสร้างมันขึ้นมาได้ ในวันนี้ครับ เพราะว่าการที่คนเราครับ นึกอยากมีสุขภาพที่ดี นึกอยากมีกล้ามเนื้อมีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่ดีไว้ใช้งาน ถ้าเรานั่งเฉยๆมันไม่เกิดขึ้น แต่คนที่ใส่ใจบางครั้งอาจจะฝืนหน่อย พาตนเองไปออกกำลังกาย พาตนเองไปเข้าศูนย์ฝึกหัด ทำชีวิตตัวเองให้ดีขึ้นจริงๆ มันต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งครับ ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนจะต้องทำ นะครับ แต่ผมบอกว่าจะเริ่มมีคนทยอยทำได้ดี แล้วจะมีคนทยอย ทำตามได้ หัวใจสำคัญนะครับ การพัฒนาคนที่ได้ผล เราสามารถสร้างเครื่องมือมาได้นะครับ แต่ในเนื้อของเครื่องมือจุดสำคัญก็คือ การผ่านประสบการณ์คุณภาพ นี่คือหัวใจนะครับ ของเนื้อหาตรงนี้ แต่ผมยังไม่เจาะไม่เจาะลงไปในรายละเอียด ว่า เราจะไปเริ่มจากตรงไหน ก็จะขอโอกาสอีก สาม วิดีโอนะครับ แปด เก้า และ สิบ ก็ขอความกรุณาญาติชาวไทย แต่มันง่ายที่สุดในวันนี้นะครับ เราไม่ต้องเก่งครับ แต่คนเก่งมีกระจายอยู่แล้ว คนที่พร้อมจะเก่ง พร้อมที่จะลองทำจริง มีอยู่แล้ว แล้วมันจะเกิดเป็นภาพ ภาพให้เราเห็น มันจะเกิดเป็นคนที่มีใจบุญ อยากจะช่วยเหลือ ญาติพี่น้องให้ทยอยเกิดการ คือมันเป็นยุคใหม่ มันเป็นสิ่งที่เราจงใจสร้างขึ้นมาได้นะครับ ด้วยการครับ แน่นอนครับ จะไปลองทำจริงเลยก็ได้ จะไปลองดูวิดีโอต่างๆก็ได้ แต่จุดที่ง่ายกว่านั้นนะครับ ก็คือการที่เราเปิดโอกาสให้คนอื่น ได้รับข่าวสารนี้ด้วย ด้วยการบอกต่อวิดีโอนี้ไป โดยไม่คิดมาก ขอร้องจริงนะครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ